ประกันสังคมจะรอดไหมและในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกของประกันสังคมด้วยจะทำอย่างไร เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้สักนิดนึงก่อนละกันนะครับ เรื่องวันนี้ที่ผมอยากจะชวนทุกคนคุยเนี่ยก็เป็นเรื่องของประกันสังคมเนี่ยครับที่ในช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหข่าวดังมากๆนะครับที่สสไอรัชนกนี่คือเรียกว่าออกมาเปิดประกันสังคมนะครับแล้วก็มีทางท่านรัฐมนตรีออกมาโต้ตอบกันออกข่าวกันนะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยจะเป็นอย่างไรก็ลองประเมินกันดูแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากทุกคนมาชวนคุยเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแรงงานไทยหรือว่าเป็นผู้ประกอบการในไทยก็ได้ครับที่ไม่ใช่แบบเป็นฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์อาจจะเข้ามาตรา 3940 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการไทยเป็นลูกจ้างไทยอยู่เนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยเราจะต้องมีส่วนร่วมกับประกันสังคมอยู่บ้างแน่นอนครับใครที่เป็นลูกจ้างทำงานเป็นแรงงานไทยเนี่ยก็ต้องจ่ายเดือนหนึ่ง750เนาะถ้าใครเงินเกิน 15,000 ขึ้นไปแล้วก็ถ้าใครที่เป็นนายจ้างทุกท่านรู้ใช่ไหมครับว่านอกจากลูกจ้างจ่าย750แล้วเนี่ยนายจ้างเนี่ยก็ต้องจ่าย750สมทบด้วยนะครับแล้วก็รัฐบาลจะช่วยจ่ายอีก 412.5 บาทดังนั้นหมายความว่าประกันสังคมเนี่ยจะได้เงินจากคนคนหนึ่งที่อยู่ในระบบประกันสังคมไปเดือนนึงเนี่ยเกือบๆ 2,000 บาทก็ประมาณ 1,900 นิดๆครับเกือบๆ 2,000 ในทุกๆเดือนเลยนะครับทีนี้ปัญหาที่มันเป็นประเด็นแล้วก็ถูกออกมาคุยกันเยอะที่สุดนะครับก็คือประกันสังคมที่ณปัจจุบันตอนนี้มีเงินอยู่ในกองทุนเนี่ย 2.6 ล้านล้านนะครับล้าน2ตัวนะครับทุกคนซึ่งมันเป็นกองทุนที่ใหญ่มากๆเป็นกองทุนบำเหน็จบำนาญของแรงงานไทยที่ใหญ่นะครับทีนี้มันก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับว่าเฮ้ยถ้ากองทุนประกันสังคมตอนนี้ยูไม่ทำอะไรกับมันเลยนะไอ้ 2.6 ล้านล้านที่เห็นเนี่ยจะเหลือศูนย์ภายในระยะเวลา 25 ไม่เกิน 30 ปีนะครับซึ่งพอข่าวออกมาแบบนี้นะทุกคนก็เลยแบบเดือดครับเดือดที่ว่าเฮ้ยเงิน 2.6 ล้านล้านมันใหญ่นะแล้วทำไมมันถึงหมดอันที่2ครับก็คือเราจ่าย750ต่อเดือนไปทุกๆเดือนเนี่ยสุดท้ายแล้วได้แค่ทำฟัน900บาทต่อปีอย่างนั้นหรอแล้วสุดท้ายแล้วคือไอ้เรื่องชราภาพต่างๆที่เราคุยกันเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นแบบนั้นเลยใช่ไหมนะครับประกอบกับข่าวที่เกิดขึ้นนะครับที่มีทางสสเนี่ยครับออกมาบอกออกมาขุดอีกว่าเฮ้ยปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างทำแอปที่แบบเกือบพันล้านนะทุกคน850ล้านบาทเนี่ยทำแอปออกมาคุณภาพนี่ผมบอกได้เลยว่าแบบไม่ได้เรื่องเลยนะฮะเอาจริงๆแล้วคือมันแพงไปเยอะมากๆเรื่องของบอร์ดแพทย์เรื่องของการบินดูงานหรือว่าจะไปของงบย้อนหลังก็บอกว่าไม่สามารถให้ได้เพราะว่ามีรายชื่อบุคคลอยู่ในงบเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไม่สามารถบอกได้เนี่ยมันก็เลยเหมือน ผมเรียกว่ามันเลยขัดความรู้สึกของเรามันก็เลยยิ่งถูกเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็ร้อนแรงในโลกโซเชียลมากนะครับ ทีนี้ครับก่อนเราจะไปเข้าใจว่าประกันสังคมมันมีปัญหาได้แบบไหนเกิดอะไรขึ้นนะครับเราต้องย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นกันก่อนครับว่าไอ้ที่เราจ่าย750ปีนึง 9,000 บาทเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจบแค่ที่ค่าทำฟัน900 บาทแค่นั้นมันดูไม่คุ้มเลย มันทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่าไอ้750 ที่ทุกคนจ่ายเนี่ยมันไม่ได้ไปเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเพียงอย่างเดียวนะครับ เงินเราจะถูกแบ่งเป็น 3 ส่วนครับ ก็คือเรื่องของชราภาพเนี่ยเราจ่าย 5%ของ 15,000 ก็คือ 750 ถูกไหมครับ 3%ของ 15,000 ที่เราจ่ายไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของชราภาพครับ แล้วก็ 1.5%เป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลต่างๆนะครับ แล้วก็อีก 0.5%เอาไว้เผื่อตกงานว่างงานต่างๆ เราไปสามารถไปขอเงินชดเชยได้นะครับ ทีนี้ครับไอ้ส่วนที่มันมีปัญหามากๆเลยครับคือส่วนชราภาพครับทุกคนไอ้กองนี้แหละครับที่มันเป็นกองขนาดใหญ่ 2.6 ล้านล้านแล้วมันกำลังมีปัญหานะครับทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็ต้องแบบ to be fair กับทางประกันสังคมด้วยนะครับว่าไอ้ปัญหาเรื่องของระบบบำเหน็จบำนาญ pension fund retirement fund ต่างๆ ที่เป็นสวัสดิการของทางภาครัฐเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้เป็นปัญหาแค่เฉพาะในประเทศไทยนะครับแต่ว่าในหลาย ๆ ที่ทั่วโลกก็กำลังเจอปัญหาเรื่องนี้เช่นกัน และเขาก็กำลังปรับตัวกันยกใหญ่เลยครับ ซึ่งเหตุผลนะครับที่ถ้าจะอธิบายว่าทำไมประกันสังคมมันถึงมีปัญหานะครับก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเริ่มเกิดจากการที่โครงสร้างประชากรมันเปลี่ยนครับเพราะว่าลักษณะของประกันสังคมนะครับมันจะแบ่งคนออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เป็นแรงงานและกลุ่มคนที่เกษียณถูกไหมครับคนที่เป็นแรงงานมีหน้าที่ในการจ่ายเงินเข้ากองทุนไปเรื่อยๆนะครับจ่าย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 แล้วคนพอเกษียณปุ๊บก็จะเป็นคนที่ถอนเงินออกจากกองทุนถูกไหมฮะทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ครับโครงสร้างประชากรช่วงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนไปนะครับโครงสร้างประชากรไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นครับ ปัจจุบันตอนนี้เรามีผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 60 ปีนะครับ มากกว่า 20%ของจำนวนประชากรครับ และด้วยอัตราเกิดที่มันน้อยลง มันก็เลยทำให้ในระยะยาวๆหลังจากนี้นะครับ คนทำงานยิ่งน้อยลง คนแก่ยิ่งเยอะขึ้นครับ พอสัดส่วนมันเริ่ม diff กันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เหมือนกับถ้ามองประกันสังคมเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งหรือเป็นบุคคลหนึ่งนะครับ ก็เป็นบุคคลที่รายได้เข้ากระเป๋านะครับ น้อยลงแต่รายจ่ายมากขึ้น ดังนั้น in the long run นะครับ นึกถึงตัวเราก็ได้ ถ้ารายได้เราเริ่มลดลงเรื่อยๆ แต่รายจ่ายมันเพิ่มขึ้นแซงไปเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะอยู่ในสภาวะติดลบนะครับ ดังนั้นพอมันเป็นแบบนี้ครับ ประกันสังคมก็เลยเกิดปัญหาครับว่าเขา run mathematics ไปในล่วงหน้าประมาณ 30 ปีนะครับว่ามันจะเหลือศูนย์จริงๆนะครับทุกคน ทีนี้ครับเรื่องที่ 2 เหตุผลที่มันเข้ามากระทบ และทำให้ประกันสังคมมันติดลบลงนะครับนั่นก็คือผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับเมื่อ 30-40 ปีก่อนที่เขาเริ่มจัดตั้งกองทุนเรื่องนี้มาทั่วโลกนะครับถ้าย้อนก่อน 40 ก็ได้ครับเมื่อประมาณสัก 20 เกือบ 30 ปีที่แล้วเนี่ยไอ้นี่ 40 เนี่ยแค่ดอกเบี้ยเงินฝากมันยัง 15%เลยนะครับทุกคน ดอกเบี้ยเงินกู้ก็ประมาณแบบ 17 18 20%นะครับ แล้วตราสารหนี้สำหรับการลงทุนเนี่ยมัน 15%ขึ้นอยู่แล้วครับ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้เราจะเห็นได้เลยว่าตราสารหนี้จริงๆมัน 2-3%ไม่เกิน 4%นะครับสำหรับตราสารหนี้ที่มีคุณภาพทุกคนจะเห็นได้ว่าผลตอบแทนจากการลงทุนเมื่อเทียบกับ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยมันคนละเลเวลคนละพื้นฐานกันเลยนะครับ ดังนั้นผลตอบแทนจากการลงทุนมันก็เลยไม่ได้เข้าเป้าอย่างที่ตั้งใจไว้กองทุนมันก็เลยเติบโตช้ากว่าที่คาดหวังนะแต่ว่าต้องบอกว่าประกันสังคมเราลงทุนแล้วไม่ได้ขาดทุนนะครับ เพราะว่าผลตอบแทนเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ 2.29%หรือประมาณ 2.3%นะครับ ซึ่งจะถามว่ามันน้อยไหมก็น้อยแหละครับทุกคนก็เหมือนกับการถือตราสารหนี้โดยทั่วไป แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ากองทุนประกันสังคมนะครับเป็นกองทุนที่ต้องการความมั่นคงระดับสูง ซึ่งมันเป็นเงินเกษียณของคนทั้งประเทศนะครับทุกคนมันก็ต้องมั่นคงอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้เข้าใจได้พอเราไปเจาะพอร์ตการลงทุนของประกันสังคมนะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่าเขาลงทุนพวกตราสารหนี้ภาครัฐต่างๆเนี่ยประมาณ 70% อีก 30% เป็นสินทรัพย์เสี่ยงได้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันผลตอบแทนไม่ได้ดีขนาดนั้นโดยเฉพาะผลตอบแทนจากตลาดหุ้นไทยในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมารวมถึงการไปลงทุนหุ้นต่างประเทศที่เป็น megatrend ของโลกนะครับก็ยังลงทุนในสัดส่วนที่น้อยหรือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้เมื่อเทียบกับสัดส่วนเงินของเขานะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้บอกกับทุกคนก่อนนะผมไม่ได้คิดเองนะครับเนื่องจากว่าในช่วงที่มันเป็นข่าวดังๆมากๆนะครับมันก็จะมีโพสต์หนึ่งจากคนที่เป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยจากทางประกันสังคมนะครับออกมาให้ข้อมูลเองเลยนะครับซึ่งเขาก็บอกไปด้วยนะครับว่านักคณิตศาสตร์ประกันภัยหรือเป็น actuary เนี่ยครับเป็นตำแหน่งที่สำคัญในการคำนวณเรื่องของประกันภัยเรื่องของการจ่ายเบี้ยต่างๆแล้วมันสอดคล้องกับคนที่เกษียณเนี่ยตำแหน่งนี้สำคัญมากเพราะมันต้อง run math เพื่อให้สอดคล้องตลอดเวลานะครับ สิ่งที่น่าตกใจและผมเพิ่งรู้นะครับก็คือนักคณิตศาสตร์ประกันภัยในกองประกันสังคมที่ดูแลสวัสดิการให้กับคนทั้งประเทศนะครับที่มีขนาด 2.6 ล้านล้าน มีนักคณิตศาสตร์ประกันภัยแค่ 2 คนครับ และที่น่าแปลกเลยก็คือเขาไม่คิดจะขยายทีมแล้วก็ไม่ได้มีการเปิดรับนักคณิตศาสตร์ประกันภัยอย่างเป็นทางการเพื่อให้คำนวณอย่างเหมาะสมว่าเราจะต้องตัวเลขออกมาเป็นเท่าไหร่ด้วยนะครับอันนี้คือผมว่าถ้าเกิดอยากจะใช้งบอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่ากลุ่มที่เป็น actuary หรือนักคณิตศาสตร์ประกันภัยหรือว่าดึงตัวนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเก่งๆจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาช่วยคำนวณและตั้งทีมให้มันแข็งแกร่งนะครับผมว่าเราก็จะเห็นการคิดเรื่องของสวัสดิการเรื่องของการเก็บเบี้ยต่างๆการจ่ายเงินสมทบเงินสะสมต่างๆเนี่ยที่มันดีมากขึ้นนะครับเขาบอกไว้เองเลยนะครับว่าเหตุผลที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยโครงสร้างประชากรเปลี่ยนคนจ่ายเงินน้อยลงคนเบิกเงินเยอะขึ้นรวมถึงการลงทุนที่ไม่เข้าเป้าเนี่ยถ้ายังปล่อยให้เป็นแบบนี้นะครับไม่เกิน30ปีกองทุนประกันสังคมจะเหลือศูนย์จริงๆครับอันนี้คนในมาบอกเองผมว่าเราไม่ต้องเถียงกันแล้วนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนอกจากเรื่อง2เรื่องนี้จริงๆมันยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่สื่อต่างประเทศบอกไว้ด้วยครับว่าเหตุผลหนึ่งที่กองทุนประกันสังคมอาจจะไปต่อได้ยากต่อจากนี้นะแล้วมันโอกาสเปลี่ยนแปลงก็น้อยนะครับก็คือเรื่องของการบริหารที่ผิดพลาดและก็เรื่องของการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นนั่นเองครับผมลองไปดูงบของประกันสังคมกับกองเงินที่มีทั้งหมดนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเม็ดเงินที่ไม่เยอะหรอกครับทุกคนเพราะว่างบที่เขาใช้ได้จริงๆอ่ะมัน 2.5% ของเงินสมทบจริงๆนะครับที่แบบเงินที่เราเห็นที่เขาใช้กันเนี่ย แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ครับทุกคนผมเชื่อว่าหน่วยงานที่มีความสำคัญและ พุ่งตรงกับสวัสดิการของคนทั้งประเทศขนาดนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดครับมันคือเรื่องของความเชื่อมั่นครับ ความเชื่อมั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากผมเข้าใจนะครับว่าไอ้งบที่เขาใช้อะมันไม่ได้เยอะหรอกครับเมื่อเทียบกับเงิน2ล้านล้านแต่อย่างที่บอกเลยครับว่า ผมรู้สึกว่าหน่วยงานประกันสังคมสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าคุณใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราจ่ายเงินไปทุกคนจ่ายเงินไปเนี่ยเราอยากให้เงินที่จ่ายไปเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนหรือว่าคนที่อยู่เป็นสมาชิกประกันสังคมมากที่สุดเท่านั้นเองครับ แน่นอนว่างบที่คุณใช้ไปต่างๆไม่รู้กี่พันล้านต่างๆที่ใช้แล้วบอกว่ามันใช้ไม่ครบใช้ไม่ถึงด้วยซ้ำอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเอาเงินเหล่านี้นะครับไปจัดการบริหารจัดการใหม่ไปจัดตั้งผู้จัดการกองทุนทีมผู้บริหารกองทุนนะครับเราควรจะมีทีมวิเคราะห์เรื่องของการลงทุนมี CFA CFP มี อะไรก็ตามที่มันมีสามารถเก่งๆได้เข้ามาช่วยทำให้ผลตอบแทนมันเยอะขึ้น เพิ่มแค่ 0.1% นะครับขนาดกองทุนก็โตขึ้นมากแล้วนะครับมันก็ช่วยทำให้ชะลอการพังของกองทุนลงไปได้รวมถึงอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าเรื่องของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยการคำนวณว่าจะต้องเก็บเงินสมทบเงินสะสมเท่าไหร่และสวัสดิการออกมาในรูปแบบไหนนะครับตำแหน่งที่มันสำคัญที่เป็นแบบ critical ที่มันตำแหน่งที่มันต้องมีจริงๆครับผมว่าควรมีการจัดโครงสร้างองค์กรใหม่และจ่ายเขาเรียกว่าผลตอบแทนอย่างเหมาะสมและดึงคนที่เก่งเข้ามาบริหารจัดการได้อย่างเหมาะสมนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าทางประกันสังคมมีเอาซอร์สอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าทีมภายในในการตัดสินใจอ่ะก็ต้องรอบถึงเก่งเหมือนกันถึงจะสามารถตัดสินได้ว่าสิ่งที่บลจ.อื่นเข้ามานำเสนอเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีจริงๆกับผู้ประกันตนหรือเปล่านะครับดังนั้นผมว่าเรื่องงบผมไม่ได้ติดหรอกครับมันไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับเงินของกองทุนทั้งหมดแต่ว่าสิ่งที่ผู้ประกันตนแบบผมในฐานะที่เป็นนายจ้างด้วยและเคยเป็นสมาชิกประกันสังคมด้วยครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมอยากเห็นน่ะคือสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทุกคนทำสิ่งที่ผู้บริหารทุกคนทำผู้บริหารกองทุนต่างๆนะครับ เห็นหัวผู้ประกันตนแล้วก็เอาผลประโยชน์ของผู้ประกันตนเป็นที่ตั้งนะครับผมว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดสามารถทำได้ผมว่าคำถามที่จะเด้ากลับมาที่กองทุนประกันสังคมเนี่ยก็จะหายไปแน่นอนหรือว่าพอกองทุนมีปัญหาอะไรก็ตามมีการลงทุนที่ผิดพลาดมีแถลงออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็ให้ทุกคนเห็นภาพโฆษณาออกมาให้เห็นภาพเลยว่าสื่อสารออกมาให้เห็นภาพว่ามันไม่ได้เสียหายแล้วผิดพลาดเพราะอะไรนะครับแล้วก็เรื่องของการโฆษณาเรื่องอะไรต่างๆผมว่าเรื่องของสิทธิประโยชน์เรื่องของผู้ประกันตนเนี่ยผมว่าจริงๆก็ควรทำการตลาดมากกว่านี้นิดนึงซึ่งแน่นอนครับว่าสิทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนควรรู้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมอยู่ในโลกโซเชียลแล้วผมเห็นเนี่ยผมเห็นเลยว่าคนส่วนใหญ่คนโดยทั่วไปนะครับไม่ได้รู้ว่าสิทธิ์ของประกันสังคมของตัวเองมีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปโฟกัสเรื่องของค่ารักษาพยาบาลป่วยรอนานทำฟันได้แค่900พอมีเรื่องก็จะบอกเพิ่มให้เป็น 1,200 ผมว่าเขาควรคิดจะเพิ่มให้ก่อนที่เราจะไปเรียกร้องนะครับถ้าเกิดเขาคิดเรื่องนี้มาโดยตลอดจริงๆไม่ใช่ว่าโดนด่าแล้วค่อยทำเนี่ยผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นทำงานแบบ passive ไปหน่อยทั้งที่มันเป็นส่วนสำคัญของสวัสดิการในประเทศนะครับซึ่งประเทศจะโตได้ประเทศต้องมีสวัสดิการที่ดีครับทุกคนประชาชนในประเทศต้องรู้สึกว่ามีความมั่นคงเขาถึงกล้าเสี่ยงทุกคนลองคิดดูว่าทุกคนจะออกมาทำธุรกิจถ้าทำธุรกิจพลาดเขามั่นใจว่าสวัสดิการตรงนี้ยังเลี้ยงดูเขาได้ประมาณนึงเขาจะกล้าเสี่ยงมากขึ้นเขาจะกล้าทำอะไรมากขึ้นดังนั้นสวัสดิการเหล่านี้คือเป็นรากฐานของประเทศที่สำคัญครับว่าถ้าเกิดคนในประเทศมีสวัสดิการมีมาตรฐานที่ดีมากพอเขาจะไปโฟกัสในจุดอื่นๆที่สำคัญและทำให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้นครับซึ่งผมเข้าใจนะครับไอ้เรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่มันได้แค่900เพราะว่าระบบประกันสังคมมันเป็นระบบแบบเหมาจ่ายล่วงหน้าครับคือเหมือนผมมีโรงพยาบาลนึงเขาก็จะให้งบไปก้อนนึงไอ้พวกรักษาเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเขาก็จะแบบเหมือนไม่ได้รักษาดีมากเพราะหมอคนนึงก็ดูไม่ได้เยอะเบิกก็ไม่ได้เยอะยาก็เบิกไม่ได้เยอะแต่ว่าเขาจะได้กันงบเอาไว้แบบรักษาเคสที่มันยากๆอันเนี้ยเข้าใจไม่งั้นโรงพยาบาลเองก็ขาดทุนเพราะว่าโรงพยาบาลเองก็ไม่ใช่องค์กรเพื่อการกุศลนะครับเขาก็ทำงานเพื่อกำไรเหมือนกันดังนั้นผมว่าระบบพวกนี้มันสามารถคุยได้เปลี่ยนได้ปรับเปลี่ยนให้มันยังเหมาะสมได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ทีนี้ครับผมก็รู้สึกว่าเราก็เป็นแค่ตัวคนเล็กๆเสียงหนึ่งที่เราพูดออกไปนะครับว่าไม่รู้มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยขนาดไหน แต่ว่าถ้าย้อนมองภาพกลับมาในแง่มุมหนึ่งที่เราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราพอเห็นภาพแล้วว่าไอ้ระบบ pension fund ทั่วโลกต่างๆพวกเนี้ยน่าจะมีปัญหาในอนาคตแล้วไม่น่าจะเลี้ยงดูเราได้ถึงแม้ว่าถ้ามันไม่เจ๊งนะครับผมว่า 3,000 บาท 4,000 บาทต่อเดือนน่ะเอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้เพียงพอในอนาคตอีก 20-30 ปีที่จะทำให้เราเกษียณได้อย่างมีคุณภาพหรอกครับเพราะว่าไอ้เรื่องระบบพวกนี้ 3-4,000 บาทมันถูกคิดเมื่อแบบ 20-30 ปีที่แล้วครับทุกคนพอมันมีเงินเฟ้อมาเมื่อ 30 ปีที่แล้ว 3,000 อาจจะพอแต่ว่าพอมาผ่านมา 20-30 ปีอะครับ 3,000 บาทมันไม่พอแล้วผมก็เชื่อว่าถ้ายังไม่มีการปรับเงินที่มันได้รับมากขึ้นซึ่งแนวโน้มปรับขึ้นยากมากนะเพราะอย่างที่บอกว่าคนจ่ายเงินน้อยลงคนเบิกเงินเยอะขึ้นเขายากที่จะปรับให้สวัสดิการมันดีขึ้นครับดังนั้นผมรู้สึกว่าต่อให้มันไม่เจ๊งมันก็ไม่พออยู่ดีดังนั้นการวางแผนการเงินโดยเฉพาะเรื่องของการเกษียณด้วยตัวเองเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและเป็นสิ่งที่ยุคนี้เลี่ยงไม่ได้นะครับทุกคนคนที่ไม่จัดการเรื่องของเกษียณอย่างจริงจังจะไม่มีวันได้เกษียณในยุคนี้เลยครับด้วยค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นรายได้มันไม่เพิ่มเนี่ยการลงทุนการบริหารเงินจะเข้ามามีประโยชน์กับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับซึ่งผมให้กำลังใจกับทุกคนนะครับว่า สำหรับใครที่อยากวางแผนเกษียณจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า 15 ปีครับ ผมกล้าพูดว่า 15 ปี ถ้าวางแผนกับมันอย่างจริงๆจังๆ อย่างสมเหตุสมผลสอดคล้องกับทั้งรายได้และรายจ่ายที่เรามีนะ ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้รายได้เดือนละ 50,000 แต่อยากเกษียณใช้เงินเดือนละล้านเนี่ยมันก็จะไม่ success นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วว่ารายได้เรา 50,000 เราใช้จ่ายอยู่เดือนละ 25,000 เอา 25,000 มาวางหลังเกษียณว่าถ้าเราอยากจะเกษียณใช้เงินเดือนละ 25,000 อย่างสมเหตุสมผลเนี่ยใช้อย่างไรนะครับ จากที่ผมกด Excel เครื่องคิดเลขในการคำนวณเรื่องของเกษียณอย่างจริงจังมาแล้วเนี่ยหลายผมว่าเป็น100เคสอะ15 ปีจริงๆครับทุกคน ถ้าทำได้เนี้ยบเกษียณได้ทุกคนจริงๆนะครับเพราะว่าปลายทางของการเกษียณจริงๆแล้วนะครับไอเดียจริงๆมันคือการที่เรามีเงินอยู่ก้อนวางไว้ฝากไว้ในธนาคารถูกไหมครับแล้วเราก็ถอนเงินออกมาใช้นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงคือคนที่จะเกษียณได้เร็วแล้วมีคุณภาพเนี่ยเลี่ยงไม่ได้ครับทุกคนว่าจะต้องเอาเรื่องของการลงทุนใส่เข้ามาด้วยเพราะเรื่องของการลงทุนใส่เข้ามาด้วยมันก็จะต้องดูเรื่องของการลงทุนในหุ้นเรื่องของค่าเช่าต่างๆมีดอกเบี้ยจากเงินปันผลต่างๆออกมานะครับ ปลายทางของการเกษียณที่มันสามารถเป็นไปได้และทุกคนสามารถทำได้นะครับก็คือการสร้าง passive income ให้มากกว่ารายจ่ายครับดังนั้นถ้าเรามีเป้าว่ารายจ่ายเราเดือนละ 25,000 เราเอา 25,000 คูณ 12 เป็นต่อปีเป็น 300,000 ถูกไหมครับดังนั้นเป้าหมายเราก็คือทำอย่างไรให้เรามี passive income ปีละ 300,000 ได้นะครับภาพมันก็จะชัดมากขึ้นสมมุตินะครับว่าถ้าเราลงทุนได้ 3% เราก็ต้องมีเงินต้น 10 ล้าน ถ้าเราลงทุนได้ 6% เราก็ต้องมีเงินต้น 5 ล้านถูกไหมครับมันก็จะถูกซอยย่อยลงมาตามความรู้การลงทุนของเรานะครับซึ่งวิธีการจะเดินทางไปถึงให้เรามีเงินก้อนหนึ่งสะสมก้อนไปได้เรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าถ้ามันเป็น happy problem คือเรามีเงินก้อนวางไว้ ดังนั้นโจทย์ที่เราต้องทำคือเราจะหาหุ้นปันผลปีละ 6% 5% ยังไงตามเม็ดเงินที่เรามีนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีเงินก้อนวางไว้แบบนั้นเพื่อจะเกษียณอยู่แล้วนะถ้าใครมีถือว่าโชคดีมากๆนะครับดังนั้น part หลังจากนี้นะครับถ้าใครอยากจะวางแผนเกษียณจริงๆอ่ะผมว่าทางมันก็จะไม่ได้แบบสะดวกสบายมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันก็จะหนีไม่พ้นเรื่องแรกครับคือในยุคสมัยเนี้ยมันก็ต้องเพิ่มรายได้ให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละครับยิ่งเรามีค่าใช้จ่ายอยู่เท่านี้แบบเป็น fix อยู่เท่านี้แล้วยิ่งเราเพิ่มรายได้มากเท่าไหร่นะครับมันก็จะเหลือเงินออมมากขึ้นเหลือเงินออมมากขึ้นเราก็มีเงินไปลงทุนได้มากขึ้นมันก็จะช่วยทำให้เราเดินทางสู่เป้าหมายได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือเรื่องของการคุมค่าใช้จ่ายครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าโหก็หารายได้ให้มันเยอะๆแล้วก็มีสิทธิ์ใช้เยอะคำตอบคือจริงครับแต่ว่าถ้าเป้าหมายเราคืออยากจะเกษียณแล้วก็สร้าง passive income ในอนาคตอ่ะมันไม่มีทางเลือกเลยครับนอกจากที่เราต้องสร้างรายได้ให้เยอะๆและคุมค่าใช้จ่ายให้อยู่ครับไม่ให้มันเพิ่มไปตามรายได้ที่มากขึ้นเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศตอนนี้นะครับเมื่อรายได้มากขึ้นเราก็มักจะสร้างหนี้มากขึ้นมีรายได้มากขึ้นตามไลฟ์สไตล์ของรายได้ที่มันมากขึ้นนะครับดังนั้นในช่วง15ปีนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเกษียณจริงๆแล้วก็มีอิสรภาพทางด้านการเงินจริงๆนะครับ พยายามยกบาร์ค่าใช้จ่ายหรือมาตรฐานการดำเนินชีวิตนะครับตามรายได้ให้ช้าที่สุดครับเราจะได้เหลือส่วนต่างเอาไปลงทุนแล้วก็ stack เงินให้มากขึ้นลงทุนได้ success มากขึ้นมีเงินก้อนมี passive income กลับมามากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำหรับเรื่องของการวางแผนเกษียณหนีไม่พ้นจริงครับว่าทุกคนควรจะมีความรู้เรื่องของการลงทุนนะครับแล้วผมก็ย้ำอีกครั้งว่าการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ยากขนาดนั้นถ้าเราเข้าใจว่าหลักแก่นแท้ของการลงทุนคืออะไรเราเอาทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของเราตอนนี้คือเวลามนุษย์มีทรัพยากรที่เท่ากันทุกคนวันละ24ชั่วโมงคือเวลานะครับไปแลกเงินมาแล้ว มีเงินแล้วนะครับอย่าลืมมีความรู้ความสามารถในการบริหารเงินในการใช้เงินอย่างเหมาะสมเพื่อให้เราไม่เป็นทาสของเงินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใครไม่รู้ทันนะครับเราก็หาเงินมาได้เราก็จะใช้ไปทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องทำงานเพื่อหาเงินมาใช้อีกนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเราสามารถคำโหลๆบ้านๆเลยครับสามารถหาเงินมาได้เหลือเงินเก็บและใช้เงินไปทำงานแทนเราเมื่อถึงจุดหนึ่งพอเงินมันทำงานไปได้สักพักหนึ่งมีปันผลกลับมาเอาปันผลกลับมาลงทุนต่อแล้วเงินก้อนมันใหญ่มากขึ้นแล้วมีเงินปันผลมีดอกเบี้ยที่มากกว่ารายจ่ายนะครับทุกคนก็จะเป็นอิสรภาพทางการเงินและเราก็ไม่ต้องหวังพึ่งคนอื่นด้วยครับว่าเฮ้ยกองทุนเกษียณกองทุนบำเหน็จบำนาญประกันสังคมต่างๆมันจะกลับมาหรือมันจะเจ๊งแล้วมันจะกระทบกับเราในระยะยาวหรือเปล่าผมรู้สึกว่าถ้าเราสามารถควบคุมอนาคตตัวเองได้ด้วยมือของเรานะครับและถ้าเกิดมันมีคนอื่นมายื่นมือช่วยหรือว่าสิ่งที่เราเคยทำไว้มันกลับมาเป็นประโยชน์กับเราเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ผลบวก เพิ่มเติมจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วมันก็จะยิ่งดีมากขึ้นแต่ถ้าเกิดผลประโยชน์เพิ่มเติมเหล่านั้นไม่มีนะครับเราก็ยังสามารถใช้ชีวิตของเราได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองนั่นแหละครับแล้วถ้าเกิดถึงวันนึงวันเกษียณแล้วเราเกษียณไม่ได้เราไปกล่าวโทษนะครับว่าเฮ้ยประกันสังคมเจ๊งอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายผมเชื่อนะครับว่าในประเทศนี้ไม่น่าจะมีใครมารับผิดชอบตัวเราได้อยู่ดีเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองอยู่ดีครับดังนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็น choice มันเป็นทางเลือกนะครับว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีสุขภาพทางการเงินที่ดีเกษียณได้อย่างมีคุณภาพเป็นคนแก่ที่เกษียณได้อย่างมีคุณภาพหรือว่าเป็นคนแก่ที่เกษียณแล้วต้องรอเงินช่วยเหลือนะครับผมว่าทุกวันนี้คนที่ฟังคลิปผมอยู่สามารถเลือกได้นะครับ ทั้งหมดนี้แหละครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมประกันสังคมถึงมีปัญหา และถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่ามีปัญหาแน่ๆแล้วไม่รู้เขาจะแก้มาด้วยวิธีไหนนะครับผมรู้สึกว่าวิธีแก้ที่สามารถแก้ได้คือแก้ที่ตัวเราก่อนนะครับแล้วเราวางแผนให้ดีรองรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็จะมีความสุขแล้วก็สามารถเอาตัวรอดจากโลกใบนี้ได้นั่นเองครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากได้ความรู้เรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันนิดนึงครับเผื่อผมจะหยิบคอมเมนต์เหล่านั้นมาทำเป็นคอนเทนต์ตอบให้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ความรู้ด้วยนั่นเองครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ให้กันด้วยนะครับ